เนื้อพร้อม ผักพร้อม
บาร์บีคิวพร้อม
ลุย
รถติดขนาดเนี้ยจะได้กินไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรนะซาร่า มองมันให้สนุก แล้วปัญหานี้จะหมดไป เมื่อคุณมีสิ่งนี้ MG3 Barbecue Survivor Case อุปกรณ์เดียวที่จะเปลี่ยน MG3 เป็นสวรรค์ของนักเชฟ
โอ้ได้เวลาสนุกลิ้นกันแล้วล่ะสิ แล้วเราจะทำยังไงกับควันพวกนี้ดีล่ะจอร์จ
นอกจากรถคันนี้จะสวยแล้ว เรายังมีสลูฟด้วยนะ ติดต่อเรามาเลยวันนี้ที่โชว์รูม MG ทั่วประเทศ
ขายเตาเหรอ
เปล่า ขาย All New MG3 ต่างหากอะ
มองโลกให้สนุกทุกเส้นทาง All New MG3 We are fun.